หนู อะไร หนูอะไรเมา
Dormouse
Dormouse สายพันธุ์ประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
นี่มันร้องเลยนะ มันจะร้องต่อเมื่ออะไรครับ
มันตกใจครับ
อ๋อตกใจ
มันจะมีแบบจริง
เขาบอกว่ามันจะร้องเมื่อมันตกใจ เนี่ยมันตกใจกล้องพี่เหรอ
ประมาณนั้นเหมือนสายตาเขาจะมอง
อ๋อแต่ไม่ถึงกับช็อกตายนะพี่จะได้รีบปิดแล้วกันไปกัน <laughs> เดี๋ยวต้องเฮ้ยพี่จ่ายตังค์ด้วยนะมันตายซะแล้วเอาไม่เกี่ยวนะ <laughs> อ๋อมันตกใจมันจะร้องอย่างนี้ โอเค อ๋อ น่ารักดีขอบใจมากนะครับ